Bubble in the Forest คาเฟ่สไตล์มัลดีฟส์เมืองไทยแถวศาลายา บรรยากาศดี อาหารและเครื่องดื่มก็อร่อย เข้าไปชมด้านในกันเลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราไปไม่หวังปังไม่ไหวนะคะ แล้วตอนนี้ก็อยู่กับตูนคนดีคนเดิมตูนคนดีคนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ Bubble in the Forest ศาลายานครปฐมนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นคาเฟ่สไตล์บาหลีหรือว่ามัลดีฟนะคะสำหรับใครที่เบื่อที่พักแล้วนะคะ อยากจะมาคาเฟ่ชิลๆก็เชิญที่นี่ได้เลยนะคะไฮไลท์ของที่นี่นะคะ เขาจะมีทั้งโซนกลางน้ำนะคะ โซนสวนป่าแล้วก็โซนบนบกด้านนอกนะคะ ถ่ายรูปคู่กับน้ำได้ตามสบายเลยค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะก็จะเป็นโซนไฮไลท์นะคะ ก็คือโซนกลางป่านั่นเองนะคะ แบบที่เราเห็นตอนเปิดคลิปเมื่อกี้นะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ นะคะโซนกลางป่าเขาก็ สำหรับใครที่มานะคะ แนะนำให้แต่งตัวเป็น feel เจ้าหญิงมาเลยนะคะ ถ้าเราเข้ามาข้างในเราก็จะรู้สึกแบบ ได้ feel แบบเจ้าหญิงออโรราอะไรอย่างงี้นะคะ เสียดายแต่งตัวไม่เข้าธีม เดี๋ยวเราจะไปชมโซนต่อไปกันเลยนะคะ จะอยู่ด้านนอกก็จะเป็นโซนกลางน้ำแล้วก็โซนที่มีน้ำอยู่รายรอบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับอาหารที่เราสั่งมาวันนี้ก็จะมีเป็นข้าวกะเพราทะเลรสชาติจัดจ้าน บัวลอยไข่เค็มสมูทตี้ และน้ำแข็งดอกไม้ ซึ่งเป็นเมนู signature ของที่นี่นะคะ อย่าลืมลองกันนะ และอีกอย่างก็คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ เนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างจะนุ่ม แล้วก็เป็นเนื้อที่กำลังเคี้ยวนะคะ เป็นเมนู signature อีกเช่นกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปลองนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเขามีเมนูต่างๆ ให้ลองมากมายนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าสัญญาว่าจะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
และสำหรับวันนี้พวกเราไปไม่หวังปังไม่ไหวก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครมีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ให้เราไปนะคะ แนะนำด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย